แหมบ่นกัน คนนั้นควรออก คนนี้ควรออก ก็แต่ละ week เขาเอาคนที่ผิดพลาดเยอะที่สุด คนที่ผิดพลาดหนักที่สุดออกไง sansern chirapanda ไอ้คนอื่นที่ผิดเขาก็ผิดจริง แต่พอเทียบกันแล้วมันไม่ผิดเท่าคนที่ถูกคัดออกไง ไม่ใช่ไม่ถูกใจใครมาบอกว่าคนนั้นควรออก คนนี้ควรออก episode นี้นะเชฟบิลคือคนที่มีพลังบวกมากที่สุด station ของตัวเองก็โดนมาหนักพอแล้ว แต่ดึงสติกลับมาได้ แถมยังส่งพลังบวกให้เพื่อนต่อ แต่รอบนี้เคอผิดพลาดเรื่องซอสจริง คือมันเป็นอะไรที่ไม่น่าผิดไง คนเชียร์ก็เลยผิดหวัง มันก็เลยไม่แปลกใจที่ได้ยืนปากเหว แต่ถ้าแก้แล้วก็จบ จะได้ไม่พลาดอีก แล้วอย่าลืมว่าเชฟเบียร์เขาผิดพลาดตั้งแต่เรื่องเป็ด แล้วลามมาเนื้อตั้งแต่ซอสยังไม่พังด้วยซ้ำ เรียกแล้วเรียกอีก ไอ้ซอสอ่ะก็มีส่วนทำให้รวนเหมือนกัน ส่วนตอนแข่งรอบ final อ่ะก็น่าคิดนะ ที่ผู้ชนะแต่ละคนต้องเลือกลูกทีมที่เคยออกไปเข้ามาร่วมทีม ไอ้จุดเนี้ยมันก็สำคัญ เพราะขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของแต่ละคนด้วยทำตามมืออาชีพกับสู้ถวายหัวมันต่างกันนะ นี่ว่าเก่งกับมารวยอ่ะเชฟเบียร์ควรเลือกมาเข้าทีมอย่างด่วนๆเลย ส่วนอีกคนน่ะก็พริกเผ็ด เพราะทำอะไรได้หลายอย่าง sansern chirapanda